ชีวันจะถาม คุณสรุจก็แค่ตอบ คุณสรุจชอบกินอาหารแบบไหนคะ A รสจืด B รสจัด C แล้วแต่ค่ะ
นี่ไม่ได้จะหลอกถามพี่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ พี่อ่ะไม่ใช่
หรอ มันคืออะไรอ่ะ
คือหนูกำลังคิดว่า เอ๊ะ หนูจะเล่นต่อดีไหม หรือว่าจะยังไงดี
ขอโทษ
คุณสรุจชอบคู่สนทนาแบบไหนคะ ระหว่าง A พูดน้อยกว่าเรา B พูดมากมากกว่าเรา C พูดเท่าๆกันกับเรา
พูดมากกว่า
พูดมากกว่าเหรอคะ
เปิดเทียบเปิดเทียบกับของเพื่อน
คุณสรุจมองว่าคนแบบไหนเป็นคนที่สวยในสายตาคุณคะ แล้ว voice over คือหนูพูดเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีนี้นะ อีกอย่างที่เด็กสองคนนี้ต้อง เขาเรียกว่า intensity คือความเข้มข้นของซีนว่ามันอยู่ที่ speed เท่าไหร่
อ๋อแปดเพราะมันอยากรู้คำตอบ
เราก็คืออยากให้เขาจับได้ว่าเราชอบเขาที่ควิสไปเนี่ยคือหมายถึงเขา
ชีวันจะถาม คุณสรุจก็แค่ตอบ ชอบท่องเที่ยวแบบไหนคะ
เร่ง beat ขึ้นไปเร่ง beat ขึ้นไป
A ภูเขา B ทะเล
เขาจับไม่ได้แล้ว
C ป่า
ทะเล
คนแบบไหน คือสวยในสายตาคุณคะ A เรียบร้อยอ่อนโยน B สง่าสมบูรณ์แบบ C มองโลกในแง่ดี มีอารมณ์ขัน เอ้ามองอะไรคะ
มองโลกในแง่ดี
โอเค ดีขึ้น แต่ ละเอียดได้กว่านี้ เข้าใจไหมลูกคือมันแบบคือ
มันขาดการเล่นน่ะหนูว่า
คือหนูอยู่กับเขาแล้วคือในใจมันคือ inner monologue มันทำงานตลอดเวลาแบบมันคือความ แย่แล้วไม่ใช่เพื่อนกูแย่แล้วทำไงดี
รายละเอียดมันเยอะกว่าที่คิด
ใช่
โหผู้หญิงนี่ชอบจังเลยนะ
อย่าใส่อารมณ์ก้าว
แบบเนี้ยมีแต่ควิซทั้งเล่มเลย
ชีวันแค่ถาม คุณสรุจก็แค่ตอบ
ถ้าตกนับใหม่
ถ้าตกถ้าตกน้ำไปโอ้ย
เห็นภาพสิเห็นภาพ จนมั่นใจแล้วก็ค่อยแบบ พี่ก้าวพี่พีมาโยนขวดกัน
มา
เฮ้ยแล้วนะแล้วเหรอเดี๋ยวสงสารน้องน้องประวัติยากกว่า
เอา โห
ภูเขาทะเลป่าชอบคู่สนทนาแบบไหน
เห็นเป็นภาพเห็นเป็นภาพ นั่งสวยๆหน่อยพี่พี
คุณสรุจชอบ คู่สนทนาแบบไหนคะ ระหว่าง
คนพูดน้อยกว่าเรา หรือว่าคนพูดมากกว่าเรา หรือว่าคนพูดไม่ค่อยเท่าไหร่
พูดมากกว่า
พูดมากกว่าเหรอคะ
พี่ชอบผู้หญิงที่ชวนคุยไปเรื่อย มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง
อืม เอ่อแล้ว คุณสรุจชอบ
คนประเภทไหน A เรียบร้อย B เซ็กซี่ C เฮฮา
ตลก แต่ฉลาด
โอเคค่ะ
มันมีด้วยเหรอเซ็กซี่อ่ะ มันมีด้วยเหรอ